สวัสดีครับ อ่ามีผลงานมาให้ชมครับผม ให้ชมให้เบิ่งกัน ก็จะเป็น กำคอร่องนิ้วครับ กำคอร่องนิ้วเฮ็ดลายใหม่ นี่ไม้งามครับรางอลูเลียมครับผมอลูเลียมของ <coughs> ของป๋าแจ็คครับ อันนี้รางอลูเลียมของป๋าแจ็ค ตัวนี้ชักอยู่ที่เจ็ดสิบครับผมรางร้อยสามสิบ สวยครับตัวนี้ สีไม้สวย นี่ส่งไป ส่งไปอุดรครับ นี่ประมาณนี้แหละครับผม ก็จะมีตำหนิหน่อยนึงครับผมห้อยด้วงกิน มันก็บ่ใช่ปัญหาดอกเนาะ ห้อยด้วงกินครับผมนี่มันก็ทะลุมานี่ แต่ผมอุดให้เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้แหละครับผม เอาที่ส่งเพิ่นมื้อนี้ ถ้า ผู้ใดสนใจผลงานก็ ทักเข้ามาถามโทรมาถามได้ครับผม โทรมาสอบถามราคาได้ ประมาณนี้แหละครับ สวยครับไม้ตัวนี้ ประมาณนี้เลย ซ้ำนี้เนาะครับผม เอาสวัสดีครับ